สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ ซี พี พาทัวร์กับน้องเป้หมอดินนะคะ วันนี้เป้จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสานของเรานะคะ มาพบกับปุ๋ยสูตรใหม่นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัว สิบสองแปดสี่ ของ ซี พี หมอดินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีเทคนิคหรือทริคในการใส่ปุ๋ยแบบไหนเนี่ย ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสมบัติครับอยู่บ้านค้อตำบลหนองลาดอำเภอวาริชจังหวัดสกลเท่านี้นะครับ ผมเป็นเจ้าของที่นานี่ครับเพราะว่าผมได้ปุ๋ยจากลูกสาวมามาให้
ค่ะ คุณพ่อปลูกข้าวจักปีละจ้า
โอ้ยปลูกมาตั้งแต่เกิด อยู่กับเขามาจนใหญ่ เขาพันธุ์อีเตี้ยครับ
ข้าวอีเตี้ยนี่ก็คือพันธุ์
พระอีเตี้ยอีเตี้ยใหญ่นี่แหละอีเตี้ยธรรมดาเขานี่อีเตี้ยพื้นบ้านแล้วแถวนี้อีเตี้ยเบิด
อ๋อ
เอามาจากเกษตรนี่แหละ มีลูกสาวเอามาให้ครับ ลูกสาวมาจาก มาหัวจากกันอยู่ที่นานี่แหละเพิ่นมาหาแปลงสาธิต เพิ่นเลยสนใจแปลงนี้ก็เลยเพิ่นว่าอยากขอให้เป็นแปลงสาธิตก็แล้วให้
เราแปลงนี้ใส่ปุ๋ยอิหยังไปแล้วนะจ๊ะพ่อ
ใส่ปุ๋ยที่เอามาให้นี่แหละครับปุ๋ยสูตรไหนล่ะเสียมาให้ก่อนสิบสองแปดสี่ผมใส่ยี่สิบห้ากิโลผมจะใส่เท่เดียวแต่หลังวัน ยังไม่ได้ลงพื้นนี่ยังเลยนี่รอบที่สองวันได้ใส่อีกเอามาให้แล้วนี่ยังบ่ได้ใส่ มันดีที่มันเขียวทนครับมันเขียวโดน เขียวทนแล้วก็เขียวโดนนี่คือเห็นเห็นนี่แหละมันแค่เขียวอยู่ที่ตลอดแต่ใส่มันนี่นี่เดือนที่สองนี่ผมใส่มันบ่นี่เดือนที่สองแต่ได้ปุ๋ยมา มาทดลองเบิ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งแปลงนี่ก่อน
ใส่
ถ้าสนใจแล้วก็ยังคุยกันเรื่องปุ๋ย มาเบิ่งแปลงของผมนี่ซะก่อนนี่อยู่หนองบัวนี่นายายติ๋มนี่ ผู้ใดก็รู้จักบัวบัญจป่านี่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคดีๆของคุณพ่อสมบัติในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัว สิบสองแปดสี่ ของ ซี พี หมอดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เกษตรกรท่านไหนนะคะ มีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์นี้หรือว่าถามเข้าไปใน inbox ของเพจ ซี พี หมอดินอีสานเหนือได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะ แป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ปุ๋ยซีพีหมอดินสูตรสิบสองแปดสี่เยี่ยมอีหลีครับ
มีกำไรตลอดปี